Well, as we have just heard, the title of today's message is God of the Breakthrough.
เหมือนที่เราได้ฟังไปแล้วนะครับว่าคำเทศนาวันนี้ก็คือกำลังพูดเรื่องว่าพระเจ้าผู้ทรงทำให้เราเกิดการทะลุทะลวง
Chapter 14, 8 to 16.
บทที่14ข้อ8ถึง16ครับ
But before we look at that, let me just tell you, we're going to look at 10 principles of breakthrough.
ก่อนที่เราจะดูเรื่องนี้นะครับมาดูด้วยกันว่ามันมี10หลักการของการที่เราจะทะลุทะลวงหรือหมายความว่าการชนะต่อปัญหาอะไรที่มันขวางหน้าเราอยู่
So let me just explain what I mean by breakthrough.
ให้ผมได้อธิบายนิดนึงว่าเอ๊ะอาการคำว่าทะลุทะลวงมันหมายความว่าอะไร
Each one of us needs a breakthrough in certain areas of our life.
อันที่จริงเราทั้งหลายทุกคนเนี่ยจำเป็นต้องฝ่าฟันอุปสรรคแล้วก็ต้องชนะสิ่งที่ท่านกำลังเผชิญอยู่แต่ละคน
It might be to do with our personal spiritual life.
อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับฝ่ายวิญญาณที่เป็นเรื่องส่วนบุคคล
Or it could be to do with our work, could be with our family.
อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการงานที่เราเผชิญอยู่หรือไม่ก็เรื่องครอบครัว
Could be with our finances.
อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเงินก็ได้
And the way I look at it is I use two words, ceiling and wall.
สิ่งที่ผมกำลังบอกพี่น้องอยากจะอธิบายว่ามันเป็นเหมือนกับเป็นหลังคาหรือเป็นกำแพงที่มันขวางที่มันบล็อกเราอยู่
Yeah, so we have to break through, ทะลุทะลวง to that next level, and we need God to help us to do that.
ดังนั้นสิ่งที่เราทำเราจะต้องทะลุทะลวงไปใช่ไหมครับไปเพื่ออีกเลเวลหนึ่งไปอีกระดับชั้นหนึ่งที่พระเจ้าจะพาเราไป
And the wall is like something in front of us that's stopping us from going forward.
แล้วก็กำแพงเหมือนกับสิ่งที่กำลังป้องกันกำลังบล็อกเราที่ไม่ให้เราไปอีก step หนึ่งข้างหน้า
And so we need to break through that.
เราก็จำเป็นต้องทะลุทะลวงมันเช่นเดียวกัน
Okay, so the first factor that we look at is the anointing factor.
ประการแรกปัจจัยแรกก็คือเรื่องของการเจิมจากพระเจ้า
Verse 8, when the Philistines heard that David had been anointed king over all Israel, they went up in full force to search for him, but David heard about it and went out to meet them.
ในเรื่องการเจิมก็ได้พูดถึงพระคัมภีร์บอกว่าเมื่อคนฟิลิสเตียได้ยินว่าดาวิดทรงรับการเจิมเป็นพระราชาเหนืออิสราเอลทั้งปวงแล้วคนฟิลิสเตียทั้งปวงก็ขึ้นไปแสวงหาดาวิด
So there's a lot to unpack in this verse.
มันมีคำที่มันซ่อนอยู่ในพระคัมภีร์ตอนนี้
First, we see that David was anointed over all of Israel.
อันแรกที่เราเห็นก็คือว่าดาวิดได้รับการเจิมท่ามกลางประชาชนอิสราเอลทั้งหมด
So all the tribes together agreed.
David is our king.
แล้วเผ่าต่างๆซึ่งมี12เผ่าเนี่ยก็เห็นด้วยกันว่า ดาวิดนั้นจะเป็นกษัตริย์ของเผ่าทั้งหมด
So they're not arguing amongst themselves. There was a unity in the anointing.
หมายความว่าไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันระหว่างเผ่าว่าคนนี้จะเหมาะสมในการเป็นพระราชาหรือไม่
And the enemy hates unity.
แล้วแน่นอนว่าศัตรูนั้นไม่ชอบความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
And so when the Philistines heard David was being anointed king over all the tribes of Israel, they went up to find him, to fight with him.
ดังนั้นพวกฟิลิสเตียซึ่งเป็นข้าศึกของอิสราเอลได้รับรู้ว่ากษัตริย์ดาวิดถูกเจิมตั้งให้เป็นกษัตริย์ทั้งหมดแล้วก็เริ่มตระหนักบางอย่างแล้ว
Now, the Bible says in the book of Psalms that when the brethren, when the people of God gather together in unity, God commands the blessing.
และในพระคัมภีร์สดุดีก็ได้พูดถ้อยคำที่น่าสนใจได้บอกว่าเมื่อคนของพระเจ้าเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันพระเจ้าก็บังคับบัญชาพระพรลงมาเหนือที่ที่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
And that word commands is a military term.
ซึ่งคำว่า พระเจ้าสั่งการมันเป็นคำทางการทหาร
So when the general of the army says, we are going to do this, this is going to happen, no one will argue.
เหมือนกับถ้าแม่ทัพบอกว่าสิ่งนี้จะต้องเกิดขึ้น สั่งมาเนี่ยนะฮะก็คือคนก็ไม่สามารถขัดแย้งได้ยังไงมันต้องเกิดขึ้นแน่นอน
So when there is unity, God commands the blessing.
นั่นแปลว่าเมื่อเราเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันพระเจ้าสั่งพระพรลงมาเหนือชุมชน นั้นๆ
And when there is unity, there is powerful anointing.
นั่นคือเมื่อเกิดการเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมันเป็นพลังที่ดึงการเจิมลงมาของพระเจ้าลงมาเหนือที่ที่นั่น
So how do we receive this anointing of God?
และเราจะได้รับการเจิมจากพระเจ้าได้อย่างไร
Number one,
ประการที่หนึ่ง
unity.
ก็คือการเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
Number two,
อันที่สอง
hunger.
ก็คือความหิวกระหายใจปรารถนา
Are you hungry for the anointing of God?
เรามีความ หิวกระหายอยากที่จะรับการเจิมจากพระเจ้ามากน้อยแค่ไหน
This story about a young evangelist in Africa.
มีเรื่องราวหนึ่งของเป็นคนที่เป็นผู้รับใช้พระเจ้าหนุ่มที่แอฟริกา
And he saw this older evangelist and pastor who was very powerful. He'd seen miracles, he'd seen many healings, he had a strong anointing on his life.
เขาก็ได้เด็กหนุ่มผู้รับใช้หนุ่มคนนี้ก็ไปเจอผู้รับใช้อาวุโสท่านหนึ่งว่าโอ้โหคนนี้สุดยอดจริงๆมีทั้งการเจิมรักษาโรคได้ทำสิ่งต่างได้มากมายเป็นคนที่น่านับถือจริงๆคนนี้
And so the young man, he went to the older pastor and said, I want to have the same anointing that you have.
คนนี้ก็ไปหาผู้รับใช้อาวุโสบอกเนี่ยผมอยากจะเป็นอย่างคุณบ้างอยาก จะเป็นอย่างอาจารย์
Pray for me, pray for me, I received the same anointing.
บ้าง อธิษฐานเผื่อผมได้ไหมผมอยากจะเป็นมีพลังเหมือนคุณบ้าง
And the older man said, okay, follow me.
ผู้ใช้อาวุโสบอกว่าไม่เป็นไรได้เลยตามผมมา
And they walk through the jungle.
แล้วก็เข้าไปในป่า
And the young man is wondering, what's this all about? Where are we going?
แล้วก็คนหนุ่มก็เอ๊ะยังไงเนี่ยตกลงจะพาไปไหน
And finally they come to a river.
ในที่สุดก็พาไปทะลุจนกระทั่งไปเจอแม่น้ำแห่งหนึ่ง
And the older evangelist goes down into the water.
แล้วก็คนผู้ใช้อาวุโสคนนี้ก็เดินเข้าไปในน้ำ
And he calls the young man, come, come, in the water.
แล้วก็บอกคนหนุ่มว่ามาสิเดินตามมา
And the old man grabbed his head, pushed him under the water.
แล้วเผลอแป๊บเดียวคนแก่คนนี้ก็เอา กดหัวของคนหนุ่มคนนี้มุดลงในน้ำ
And he's thinking, oh, maybe I'm being baptized again. Maybe that's how I get the anointing.
ในใจของคนหนุ่มคนนั้นเมื่อมุดลงไปแล้วก็สงสัยอ๋อสงสัยมันเป็นการบัพติศมาอีกรอบหนึ่ง
But he was being held under for 1 minute, 2 minutes.
แต่ว่ากดนานมากไม่ยอมไปสิหนึ่งนาทีไปแล้ว2 นาทีไปแล้ว
And he feels he's drowning. There's no oxygen. He's going to die.
แล้วก็รู้สึกว่าตายแล้วจะต้องตายแล้วกำลังจะตายแล้วหายใจไม่ออก แล้ว
And he's fighting. He's trying to get up out of the water.
แล้วก็พยายามต่อสู้ดิ้นรนเพื่อจะให้หลุดจากมือของผู้ใช้อาวุโสคนนี้ให้หลุดพ้นน้ำขึ้นมา
And finally, he comes out of the water and he's, <sighs>
ในสุดก็ลุกขึ้นมาแล้วก็
And the old man says, when you want the anointing just as much as you wanted oxygen, then you will receive it.
ผู้ใช้อาวุโสก็ได้บทเรียนได้แล้วก็ได้สอนบทเรียนว่าถ้าคุณต้องการการเจิมคุณต้องอยากจะได้การเจิมเหมือนกับอยากจะได้อากาศหายใจ
Like the Bible says in Matthew chapter 6, blessed are they that hunger and thirst after righteousness, for they shall be filled.
ในพระคัมภีร์ก็ได้บอกว่าพระเจ้าจะประทานพรแก่ผู้ที่หิวกระหายนะครับปรารถนาความชอบธรรมพระเจ้าก็จะเติมให้
Amen.
เอ เมน
So if we want the anointing, we must have unity, we must have hunger.
ถ้าอยากจะรับการเจิมรับการทะลุทะลวงก็จะต้องเป็นน้ำหนึ่งเดียวกันแล้วก็มีความหิวกระหายปรารถนาจะได้
Yeah. If you want breakthrough in your life, you need the anointing of God.
ถ้าอยากจะทะลุทะลวงในชีวิตก็ต้องรับการเจิมจากพระเจ้า
The second thing we need is courage.
ประการที่สองที่ต้องการก็คือความกล้าหาญ
The courage factor.
เป็นปัจจัยเรื่องความกล้า หาญ
In that verse we read out, the last part, it says, but David heard about it, that the Philistines were coming, and he went out to meet them. He went to meet the enemy.
ในพระคัมภีร์ก็ได้บอกว่าเมื่อดาวิดทรงทราบก็เสด็จออกไปต้านพวกเขา ไปต่อสู้กับศัตรู
Face a challenge.
เมื่อเราเจอปัญหาที่เกิดขึ้น
You have a choice of three things.
อันที่จริงเรามีทางเลือก3ทาง
You can run away.
เราอาจจะหนีไม่สนใจและไม่อยากให้รู้ว่ามีปัญหานี้ไม่อยากจะสนใจ
The challenge will chase you.
แน่นอนปัญหานี้ก็จะตามเราไปอยู่ดีแม้เราไม่สนใจมัน
Or you can do nothing, just stand still.
หรือเรารู้สึกไม่ทำอะไรเราอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรดีกว่า
The challenge will defeat you.
แน่นอนไม่ทำอะไรยิ่งไปกันใหญ่ปัญหานี้ก็จะทำให้เราพ่ายแพ้
Or you can run toward the challenge
หรือเราจะวิ่งเพื่อจะสู้กับปัญหาที่เรา เผชิญอยู่
and you'll be victorious.
แล้วก็เราจะชนะได้
David went out to meet the Philistines.
นี่คือสิ่งที่เดวิดกระทำเข้าไป ถล่มกับฟิลิสเตีย
And this was his nisai, <laughs> even when he faced Goliath. David ran out to meet the giant.
และนี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากมันเป็นเหมือนนิสัยของดาวิดตั้งแต่เจอโกลิแอทแล้วว่าเขาวิ่งไปหาปัญหาวิ่งไปหาโกลิแอท
So there's the courage factor.
นี่
Run toward the challenge with faith, with boldness.
คือ factor เรื่องความกล้าหาญก็คือวิ่งไปสู้ต่อปัญหาไปจัดการปัญหาไปดูซิมันมีปัญหาอะไรกันแน่
Without courage, we will not see breakthrough.
ไม่เกิดความกล้าหาญเราจะแก้ปัญหาไม่ได้
Okay, third factor
ประการที่3
is the prayer
ก็คือการอธิษฐาน
factor. So David inquired of God, shall I go and attack the Philistines? Will you deliver them into my hands?
ดาวิดนั้นอธิษฐานขอพระเจ้าว่าตกลงจะต้องเข้าไปต่อสู้กับศัตรูด้วยวิธีการอย่างไร
You know, Solomon said in the book of Ecclesiastes,
โซโลมอนได้พูดในพระคัมภีร์ปัญญาจารย์บอก
he said, there is a time for everything under the seasons of heaven.
ว่ามันมีเวลาสำหรับทุกอย่างภายใต้ฤดูกาลต่างๆ
There's a time to tear down. There's a time to build up.
มีเวลาแห่งการล้มลงมีเวลาแห่งการลุกขึ้น
There's a time to be silent. There's a time to speak out.
มีเวลาแห่งการเศร้าหมองมีเวลาแห่งการพูดออกไป
There's a time to step out. There's a time to remain still.
มีเวลาที่จะต้องก้าวหน้าออกไปมีเวลาที่จะต้องอาจจะต้องนิ่งสงบอยู่
And so we have to pray and find out God's timing, God's direction.
ดังนั้นเราจะต้องอธิษฐานขอพระเจ้าว่าเวลาตอนนี้เราจะควรจะทำอย่างไรจะก้าวไปหรือจะอยู่เฉยๆหรือจะต้องทำอย่างไร
So we prayed, Lord, will you give the Philistines into our hands? Will you help us defeat them?
เราก็อธิษฐานดาวิดก็บอกว่าข้าแต่พระเจ้าขอพระเจ้าช่วยว่าข้าพระองค์จะจัดการอย่างไรกับอาณาจักรฟิลิสเตียที่เป็นคู่ต่อสู้
So the fourth factor is the God factor.
ประการปัจจัยประการที่4ก็คือในส่วนของที่พระเจ้ากระทำ
The Lord answered him, Go, I will deliver them into your hands.
พระเจ้าก็บอกกับดาวิดว่าจงขึ้นไปเราได้มอบพวกเขาไว้ในมือของเจ้าแล้ว
We must have God on our side.
เราเห็นว่าพระเจ้าทรงโปรดจัดการอยู่
We cannot fight in our own strength.
เราไม่สามารถจะต่อสู้ด้วยพละกำลังสติปัญญาของตัวเราตามลำพัง
Zechariah, it says, not by might, not by power, but by my spirit, says the Lord.
ในพระคัมภีร์ก็บอกว่าไม่ได้ด้วยฤทธิ์ไม่ใช่ด้วยแรงแต่แข็งแรงด้วยพระกำลังที่มาจากพระเจ้า
Amen. So we must always rely on the God factor, that God is involved in our life.
เรายังต้องตระหนักว่าเราให้เราขึ้นตรงว่าพระเจ้าจะเป็นผู้ที่ช่วยเราในที่สุดไม่ใช่กำลังของเราลำพังอย่างเดียว
Amen.
เอเมนไหมครับ
Amen. Okay, which brings us to number 5.
เราก็ไปถึงข้อ5แล้วนะครับ
This is the man factor.
นี่คือในส่วนของเราที่ต้องกระทำ
Verse 11, so David and his men went up to Baal Perazim, and there he defeated them and said, as waters break out, God has broken out against my enemies by my hand.
และพระองค์เสด็จขึ้นไปยังปาอัชเปราซิมและดาวิดได้ทรงรบชนะเขาทั้งหลายที่นั่นและดาวิดตรัสว่าพระเจ้าทรงพุ่งใส่เหล่าข้าศึกของข้าพเจ้าโดยมือของข้าพเจ้า
You see, David didn't just sit back and say, oh, God said he's going to deliver the Philistines. He's going to destroy them. So, yes, God, yay, we just sit back and be cheerleaders.
ดาวิดไม่ได้เป็นคนที่นั่งอยู่เฉยๆแล้วก็อธิษฐานแล้วก็เอาสิพระเจ้าทำเลยพระองค์ลุยเลยทำทุกอย่างอะไรต่ออะไรที่ต้องทำเราอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรเลย
No, David said, God has delivered the enemy and defeated them by my hand.
แต่ดาวิดบอกว่าพระเจ้าได้ทรงนำข้าศึกศัตรูมาแล้วก็ทำให้ข้าพระองค์จัดการด้วยมือของข้าพเจ้า
We can't defeat the challenges without God's help.
แน่นอนเราไม่สามารถจะชนะปัญหาด้วยโดยการไม่มีพระเจ้าช่วยเหลือเรา
And God will not defeat them without your cooperation.
และพระเจ้าก็ไม่จัดการปัญหาที่เกิดขึ้นโดยปราศจากการมีส่วนร่วมของเราด้วย
He expects us to be involved in the battle, in the fight.
พระเจ้าปรารถนาที่จะพาเราร่วมในการรบร่วมในการจัดการปัญหาที่อยู่ต่อหน้าเราด้วย
David says, by my hand.
ดาวิดจึงบอกว่าด้วยมือของข้าพเจ้า
Wasn't the angels that did it?
เป็นทูตสวรรค์หรือเปล่า
No, it was not the angels that defeated them, the Philistines.
มันไม่ใช่เป็นทูตสวรรค์ที่จัดการกับปัญหา
David said, we did it with God's help by my hand.
ดาวิดบอกว่าด้วยกำลังจากพระเจ้ากับการร่วมมือด้วยมือของข้าพเจ้า
So
ร่วมกัน
don't just pray for a miracle, pray that you will be the channel for the miracle.
อย่าเพียงแค่ขออัศจรรย์แต่ขอให้เรามีส่วนร่วมในการอัศจรรย์นั้น
Number 6, the breakthrough factor.
ประการที่ 6ก็คือส่วนของการทะลุทะลวง
He said, as waters break out, God has broken out against my enemies by my hand. So that place was called Baal Perazim.
พระเจ้าทรงพุ่งใส่เหล่าข้าศึกของข้าพเจ้าโดยมือของข้าพเจ้าเหมือนดังกระแสน้ำที่พุ่งใส่เพราะฉะนั้นเขาจึงเรียกที่นั่นว่าบาอัลเปราซิม
Now, Baal Perazim literally means God of the breakthrough.
แท้จริงคำว่าบาอัลเปราซิมนั้นแปลว่าพระเจ้าแห่งการทะลุทะลวง
It's not just God's name, it's an expression of his nature, of his character.
มันไม่ใช่แค่เป็นชื่อของพระเจ้าแต่มันเป็นลักษณะของพระเจ้า
That God is a God of breakthrough.
เป็นพระเจ้าที่ทะลุทะลวงก็คือจัดการอะไรก็ได้
He desires to break through. That's what he does.
เป็นพระองค์ที่จัดการปัญหาแก้ไขปัญหาเป็นพระองค์ที่จัดการเรื่องนี้อยู่แล้ว
So let me encourage you, have faith that God wants to break through your challenge today. Not tomorrow, today.
อยากจะให้พี่น้องมีความเชื่อว่าพระเจ้าจะจัดการปัญหาของท่านไม่ใช่พรุ่งนี้นะครับแต่วันนี้ตอนนี้
And the word of God here says that God broke through my enemies like the breaking out of waters.
และพระคัมภีร์ได้บอกว่าพระเจ้าจัดการกับศัตรูของพระเจ้านั้นเหมือนกับน้ำที่ไปทะลุทะลวงเหมือนกระแสน้ำที่ไหลไปทะลุท่วม
Now, before we moved to Chiang Mai, my wife and I lived in China.
ก่อนที่ผมจะมาที่อยู่เชียงใหม่ผมกับภรรยาอยู่ที่ประเทศจีน
And I was in a province called Sichuan province.
ผมอยู่ในเมืองที่ชื่อว่าซื่อหยวน
In 2008.
ปี 2008
Does anyone know what happened in 2008?
พี่น้องพอรู้ไหมครับว่าปี 2008 เกิดอะไรขึ้นที่เมืองจีน
แผ่นดินไหว
Earthquake
The big earthquake.
มันเป็นแผ่นดินใหญ่แผ่นดินไหวที่ใหญ่มาก
Almost 100,000 people died.
มีคนเสียชีวิตประมาณ 100,000 กว่าคน
Almost 400,000 were injured.
แล้วก็ 400,000 กว่าคนนั้นรับบาดเจ็บ
And all the houses in that area gone,
แล้วก็บ้านช่องในบริเวณนั้นก็ถูกน้ำทำลายหมดเลยครับ
flattened. And people say, oh, the earthquake killed all those people.
แล้วก็คนก็บอกว่าเนี่ยโอ้โหแผ่นดินไหวนี้ก็ฆ่าคนมากจริงๆ
And that's true, but another factor is when the earthquake happened, the big dams had cracks in their walls.
แต่จริงๆก็ไม่เชิงเสียเดียวเพราะว่าปัญหาแผ่นดินไหวก็ส่วนหนึ่งแต่ส่วนที่เป็นปัญหาหลักก็คือว่าเนื่องจากมีเขื่อนกั้นน้ำอยู่และเมื่อแผ่นดินไหวนั้นทำให้เขื่อนนั้นพังทลาย
And they eventually broke out.
แล้วก็เขื่อนนั้นก็แตกออก
And you know, the force and the power of water is incredible.
ดังนั้นสิ่งที่มาทำลายนั้นมันไม่ได้เป็นเรื่องของแผ่นดินไหวแต่เรื่องของพลังของน้ำที่ออกมาจากเขื่อนที่แตกนั้นมันมีพลังมหาศาลมากที่พุ่งออกมา
Nothing can stand, nothing can resist the power of the water that broke out of these dams.
และไม่มีอะไรที่จะต้านทานกระแสน้ำที่พุ่งออกมาจากเขื่อนที่แตกออกมา
Buildings, houses,
ตึกต้นไม้บ้าน
trees, cars,
รถยนต์
nothing could stand. Everything was just washed away.
ไม่มีอะไรที่สามารถยืนหยัดอยู่ได้ทุกอย่างก็ถูกทำลายเกลี้ยงราบเป็นหน้ากองเพราะพลังของกระแสน้ำ
And that's what God does because He's the God of breakthrough.
นี่คือลักษณะของพระเจ้าที่พระเจ้ากระทำเพราะพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งการทะลุทะลวงมีพลังเหมือนกระแสน้ำจัดการปัญหาของท่าน
Anything that stands in the way of the purposes of God will just be flattened.
อะไรที่ยืนขึ้นต่อต้านวัตถุประสงค์ของพระเจ้าจะต้องถูกทำลายไปเอเมนไหมครับ
Number 7,
ประการที่7
the consecration factor.
ก็คือส่วนของการอุทิศทุ่มเทชีวิต
Verse 12 says, the Philistines had abandoned their gods there, and David gave orders to burn them in the fire.
ในพระคัมภีร์ได้บอกต่อไปว่าเขาทั้งหลายก็ทิ้งบรรดารูปเคารพของพวกเขาเสียที่นั่นและดาวิดก็ทรงมีพระบัญชาและรูปเคารพเหล่านั้นก็ถูกเผา
So why did David order them to be burned?
ทำไมดาวิดจะต้องเผาสิ่งเหล่านี้ด้วย
Two reasons.
สองเหตุผล
One is because the Israelites were very prone to worship idols when things are not working out well for them.
เพราะว่าอิสราเอลนั้นก็มักจะเผลอแล้วก็ชอบที่ไปถือนมัสการแสวงหารูปเคารพเวลาปัญหาอะไรมันไม่ค่อยถูกแก้ไขก็ฉลับไปเรื่อย
Maybe Jehovah didn't answer their prayer in the way they wanted it answered.
เช่นบางทีรู้สึกพระเจ้าไม่ได้ตอบคำอธิษฐานตามที่คนอิสราเอลต้องการจะได้
And God is the big God of heaven.
แน่นอนพระเจ้าเป็นพระเจ้ายิ่งใหญ่ในฟ้าสวรรค์
But maybe the little gods down here, maybe they can help me.
พอดีพระเจ้าองค์เล็กๆแถวๆนี้ก็น่าจะพอช่วยแก้ขัดเพื่อว่าจะได้ไม่ต้องป้องกันปัญหาอิสราเอลที่จะเผลอไปนับถือพระเหล่านี้ดาวิดก็เลยตัดใจกำจัดให้หมดเลยไม่ต้องมีอะไรที่มาล่อลวงอีกต่อไป
So David is saying to Israel, there's only one God.
เพื่อดาวิดจะบอกกับอิสราเอลว่าให้พึ่งพาพระเจ้าองค์เดียวเท่านั้น
Worship him alone.
นมัสการพระเจ้าแต่เพียงผู้เดียว
Have no other gods in your life.
ไม่ต้องมีพระองค์ไหนในชีวิตอีกต่อไป
The second reason why David ordered them to be burned
ประการที่สองที่เป็นเหตุผลที่ดาวิดทำไมต้องเผาพระเหล่านี้
is it was a declaration to the Philistines, your gods cannot help you.
เป็นเหมือนกับเดี๋ยวจะถูกอ้างว่าจากคริสเตียว่าพระเจ้าไม่ได้ช่วยเป็นพระเหล่านี้ต่างหากที่ช่วย
Because the Philistines, they would take their gods into the battle because they thought their gods would give them victory.
เพราะว่าพวกฟิลิสเตียก็มักจะเอาพระพวกนี้ไปในการรบด้วย
So burning them, David says, see, your gods made of wood, made of stone, they're dead. They're no longer. They can't help you.
เพื่อว่าจะมั่นใจได้ว่าไม่มีรูปเคารพใดๆสามารถจะไปช่วยได้
The eighth principle,
ประการที่8นะครับ
the steadfastness factor.
ส่วนของความมุ่งมั่นความแน่วแน่
Verse 13, once more the Philistines raided the valley.
พระคัมภีร์ได้บอกว่าและคนฟิลิสเตียยังมาปล้นในหุบเขานั้นอีก
You see, sometimes when we have a challenge and we defeat it, maybe it's an addiction, maybe it's a temptation, some problem in our life, and we overcome that.
บางทีสิ่งที่เราเผชิญอยู่ปัญหาต่างๆไม่ว่าจะเป็นการล่อลวงหรือปัญหาใดก็ตามซึ่งเราก็ชนะมันมาแล้ว
And we just relax.
เราก็เลยรู้สึกว่ามันชนะละเราก็สบายใจรีแลกซ์แล้วก็ปล่อย
But just because you defeated something once doesn't mean it will not come back.
มันไม่ได้แปลว่าเราชนะมันแล้วเนี่ยแล้วมันจะไม่มาจัดมามีปัญหากับเราอีก
So the soldiers, they didn't just have a big party. Yeah, we defeated the Philistines and got drunk and had a party and just sat down and boasted about how they achieved this.
ดังนั้นทหารจึงไม่เพียงแค่หลังจากชนะศึกแล้วก็จะมาสังสรรค์เฮฮามีความสุขแล้วก็ไม่สนใจไม่เตรียมตัวป้องกันอะไรใดๆอีกต่อไป
No, they were vigilant. They were prepared. If the enemy comes back again, we're steadfast. We're going to fight again.
แต่ทหารที่ดีก็จะหลังจากชนะแล้วก็ยังต้องเตรียมตัวป้องกันสำหรับการอาจจะมีศึกอีกแล้วรอกหนึ่งมาก็ได้
So let me encourage you, just because you have a victory in one area, don't be passive, don't be churchy, always be vigilant, steadfast, ready for the next challenge.
อย่าให้พี่น้องเป็นคนที่หลังจากชนะปัญหาการเงินดีแล้วครอบครัวดีแล้วทุกอย่างดีแล้วปุ๊บก็เฉยๆสบายๆไม่ป้องกันอะไรเพราะว่าควรจะเตรียมตัวเพื่ออาจจะเจอปัญหาอีกระลอกหนึ่งซึ่งเข้ามาก็ได้
Number 9,
ประการที่9นะครับ
the strategy factor.
ส่วนของยุทธวิธี
So David inquired of God again, and God answered him, do not go directly after them, but circle around them and attack them in front of the poplar trees. As soon as you hear the sound of marching in the tops of the poplar trees, move out to battle, because that will mean God has gone out in front of you to strike the Philistine army.
เมื่อดาวิดทูลถามพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งว่าพระเจ้าตรัสตอบพระองค์ว่าอย่าขึ้นตามภูเขาไปจงล้อมภูเขาและโจมตีภูเขาที่ตรงข้ามกับหมู่ต้นยางและเมื่อเจ้าได้ยินกระบวนทัพอยู่ที่ยอดหมู่ต้นยางแล้วจงออกไปรบเพราะว่าพระเจ้าได้เสด็จออกไปข้างหน้าเจ้าเพื่อทรงประหารทัพของคนฟิลิสเตีย
So this is interesting.
อันนี้มันน่าสนใจมากนะครับ
The enemy came back again.
เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือฟิลิสเตียที่พ่ายแพ้ไปแล้วนั้นกลับมาอีกรอบนึง
And David prayed to God, God, do you want us to go out again and fight them?
และน่าสนใจคือดาวิดก็อธิษฐานขอพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งว่าข้าพระองค์ควรจะไปต่อสู้เขาไหมต่อสู้อย่างไร
Now, if it was me, I wouldn't have even prayed about this.
ซึ่งมันเป็นการรบแบบเดิม
I would have.
ถ้าเป็นผมเนี่ยผมก็อาจจะไม่ต้องอธิษฐานแล้วเพราะมันเป็นโจทย์เดิมก็ทำแบบเดิมก็ได้จะได้
I think it's the same battleground.
มันเป็นพื้นที่การสู้รบในพื้นที่เดิม
Same enemy.
เป็นคู่ศัตรูคนเดิม
We are the same army.
แล้วก็เราก็เป็นกองทัพอันเดิม
Last time we defeated them, it worked.
คราวแล้วต่อสู้แล้วมันก็ชนะ
We'll do that again.
เราก็ทำเหมือนเดิมก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไร
But David was more spiritual than me.
แต่ว่าดาวิดมีฝ่ายวิญญาณมากกว่า ผม
He said, maybe God has another plan.
ยังมีความคิดว่าหรือพระเจ้ามีอีกไอเดียที่ดีกว่า
Maybe God has a different strategy than what I think.
พระเจ้าอาจจะมีแนวคิดหรือยุทธวิธีที่ดีกว่าที่ผมคิดเอาไว้
And God says, do not go out directly and fight them.
และพระเจ้าก็บอกจริงๆด้วยว่าอย่าไปทำแบบเดิมอย่าไปวิ่งเข้าไปต่อสู้เผชิญหน้า
Go around the side, and when you hear the sound of marching in the trees, you'll attack them from the flank.
ให้มาอีกข้างหนึ่งจนทั้งได้ยินเสียงการ marching แถวต้นยางก็ค่อย attack ตรงด้านข้าง
You see, sometimes we get stuck with a method that worked very well before.
บางทีเราอาจจะอยู่ในกับดักของการที่เคยทำบางอย่างสำเร็จมาก่อนในวิธีการเดิม
But what worked last year may not be what God wants us to do this year.
สิ่งที่มันเคยประสบความสำเร็จและช่วยเรามาก่อนในปีที่แล้วอาจจะไม่ได้ใช้สำเร็จในปีนี้ก็ได้
What worked last month, maybe God has a different idea for this month.
อะไรที่มันใช้ได้เมื่อเดือนที่แล้วแต่อาจจะไม่ได้ไอเดียที่สุดในการใช้สัปดาห์นี้
What worked yesterday may not be what God wants us to do today.
หรือแม้กระทั่งสิ่งที่มันโอเคในเมื่อวานนี้มันอาจจะไม่โอเคในการใช้ในวันนี้ ก็ได้
So let's not be married to the methods.
ให้เราต้องอย่าไปยึดติดกับวิธีการใดวิธีการหนึ่ง
But let's say, God, what is the new vision? What is the new direction? What's the new idea that you have for us today?
ให้เราเป็นคนที่เปิดใจเสมอแล้วบอกพระเจ้าอะไรคือในไอเดียใหม่ๆอะไรคือวิถีทางใหม่ๆหรืออะไรคือสิ่งที่ควรจะจัดการจะเป็นในการเผชิญกับปัญหาในวันนี้
You know, in Psalm 103, it says that God made his ways known to Moses, his deeds to the people of Israel.
ในพระคัมภีร์ก็ได้บอกว่าพระเจ้าพูดกับโมเสสว่าพระองค์จะเปิดเผยยุทธวิธีของพระองค์กับโมเสส
The ways of God.
หนทางมรคาของพระเจ้าเส้นทางของพระเจ้า
Isn't it? Yeah. God showed to Moses, but not to Israel, just to Moses.
พระเจ้าให้สำหรับโมเสสคนเดียวไม่ใช่ให้สำหรับคนชนชาติอิสราเอล
How do we find out God's ways?
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าอันไหนเป็นทิศทางของพระเจ้า
Three ways.
3 วิธี
First one,
ประการที่ 1อธิษฐาน
pray. Second one,
ประการที่2
pray.
อธิษฐาน
Third one,
ประการที่3แน่นอนเลยอธิษฐาน
pray. That's how you find out God's ways.
แล้วในสุดเราจะพบกับวิธีทางของ พระเจ้า
And when you're reading the Bible, pray.
เมื่อเราอ่านพระคัมภีร์แล้วก็อธิษฐาน
When we're going about our normal life, have an attitude of prayer.
เวลาไปในชีวิตประจำวันก็มีทัศนคติว่านึกระลึกอธิษฐานขอพระเจ้าเสมอ
And we'll understand the ways of God.
และเมื่อนั้นเราจะเห็นวิธีการทดทิศทางของพระเจ้า
Understand the strategies that God has for us.
และจะเข้าใจยุทธวิธีของพระเจ้าที่มีให้กับเราเจาะจง
Understand how to have breakthrough in our lives.
และจะเข้าใจการทะลุทะลวงปัญหาที่เราเผชิญอยู่ของชีวิตของเรา
Number 10.
ประการที่10
Okay, so David did. This is the obedience factor.
สิ่งที่ดาวิดทำก็คือการมีความใจเชื่อฟัง
Yeah. So David did as God commanded him. And they struck down the Philistine army all the way from Gibeon to Gezer.
และดาวิดทรงกระทำตามที่พระเจ้าบัญชาแก่พระองค์และพวกเขารบชนะทัพคนฟิลิสเตียตั้งแต่เมืองกิเบโอนจนถึงเมืองเกเซอร์
So David did as God commanded him.
ดาวิดทำในสิ่งที่พระเจ้าบอกเขาให้ทำ
You know, we might have a wonderful experience in God's presence today.
เราอาจจะมีประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมที่เห็นการทรงสถิตของพระเจ้าอยู่ท่ามกลางเรา
And we might be very gifted, very talented.
เราอาจจะมีความสามารถพิเศษบางอย่าง
But if we are not willing to obey God, it means nothing.
แต่ถ้าเราไม่มีใจที่อยากจะเชื่อฟังพระเจ้ามันก็ไม่มีความหมายอะไร
The experience that we have,
ประสบการณ์ที่เราเคยสะสมมา
the gifts and abilities we have,
ความสามารถสิ่งที่ดีที่เรามีในส่วนตัว
they mean nothing
ไม่มีคุณค่าอะไร
unless we are willing to be obedient to God.
จนกว่าเราจะยอมที่จะเชื่อในสิ่งที่พระเจ้าบอกเรา
And that starts with the little things in our life.
นี่คือเริ่มต้นวิธีการคือเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิต ของ เรา
Things that God challenges us about, and we say, thank you, God, I will change my ways.
ที่พระเจ้าบอกให้เรากระทำแล้วเราก็บอกว่าโอเคพระเจ้าเราจะเปลี่ยนทำตามพระองค์